สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้แก๊งปลาดุกกุยของเรานะครับ ผมก็เสร็จงานอยู่ที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับก็จะเดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม แม่นแล้วครับผม ที่
อำเภอศรีสมเด็จ
อ่า
อ่านะครับผม
ร้อยเอ็ดสองงานเลยนะครับ
เรื่องที่นี่ผมจะมาบอกเรื่อง เอ็ม วี เพลงของบอสของผมเองนั่นก็คือบอสโจครับ
แมนครับผม
เพลง
ยืนหนึ่งแมนเขา ยืนเมาแมนอายครับผม
ลองคู่กันครับพี่เพชรสหรัฐครับพี่น้องบอกเลยว่างานนี้ความมั่นและก็ความซึมความเศร้ามาเต็มที่เพลงนี้เหมาะสำหรับคนที่อกหัก
แม่นแล้ว อืมมาเต็มครับผม แม่นแล้ว
อืม คนที่แบบว่าอืมมักผู้หญิงผู้หนึ่ง
แมน
มักผู้หญิงผู้หนึ่งกันแล้วอกหักสีเดียวเนี่ย
อ่า
เออผู้หญิงผู้นั้นไปแต่งงาน
แมน
เมื่อผู้หญิงผู้นั้นไปแต่งงานไปอกหักมันนี่เออก็ยืนเมายืนเจ้ตัวหนางานแล้ววันนี้
แมน อืม
เอ็ม วี สิเป็นจังไหนต้องรอติดตามด้วยครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งผมอยากสิบอกได้ว่าแก๊งปลาดุกกุยของเฮาได้รับความอนุเคราะห์ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมไปทางบอสโจด้วยนะครับ
ครับผม แล้วก็ ขอบคุณผู้ติดต่องานด้วยพี่เปา
อ่า แล้วก็แม่นครับแล้วก็ขอบคุณพี่เปานะครับผมที่ติดต่องานผ่านมานะครับผมผ่านมาจากพี่เปานะครับผมได้มีโอกาสได้ร่วมแสดง
นะ ครับผม แมน
เอ็ม วีเพลงของบอสโจครับยืนนึงนั้นเขายืนเมาเป็นไอ
อ่า แม่นแล้วครับผม
ต้องรอติดตามครับผมว่าสิเป็นแนวไหนสมาชิกของเพลงอ่าของบอสโจนั้นสมาชิกหลักๆเลยก็สิมีไออ่าฮอตดีผีบ่อยากนะครับผม
รอติดตามได้เลย อืม ฮะ
อันอันนี้ก็เออแอดดีแอดดีผีบ่อยาก
แอดดี ไอแอด ไอแอดดีพี่กองกอย
อืมเออพี่กองไก่เออแล้วก็มีน้องเงาะน้อยนะครับผมแล้วก็มีอ่าพ่อหลอดนะครับผมมีพ่อแหลม
โอ้ย เออ อืม พ่อหลอดพ่อแหลม
แล้วก็มีพี่เปามีกบมีพี่ฟุกมีพี่อาจูแล้วก็มี
อ่า ขวัญชยางกูล
อ่าคนชยางกูลนะครับผมโอ้หลายคนน้องฟิล์ม
นะ หลายหลายฟิล์มชู้ใจก็มา
นราทิพย์นะครับผม แม่นครับโอ้งานงานงานนี้บอกเลยว่า
เออ เพียวเอกราชก็ไป
แม่นครับความความมั่นความความความห้านี่มันสิมีในคลิปอยู่แล้วล่ะเป็นเพลงเศร้าอยู่แล้วล่ะครับเพลงเศร้าแต่ว่ามันสิมีความห้าปนอยู่ครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเพลงบอสโจอยู่แล้วนะครับผม
แมนครับ แมน อ่า แมนครับ
เพลงนี้นะครับผมผมบอกถือไว้เลยว่าเป็นเพลงที่หลายๆคนต้องได้ยินแล้วขึ้นใจเลยล่ะ
ขึ้นใจ เพราะว่า
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมา
กู เน่ท่อนนี้มาแล้ว ก็คงแม่นอาย
อืม แม่นครับผมโอ้ยสุดยอดที่ลีครับผมมารอติดตามแล้วอีกหนึ่งเพลงนะครับผมอีกหนึ่งเพลงที่กำลังจะเกิดเร็วๆนี้
ของ
นั่นก็คือเพลงของน้องอุ๋งอิง
ของน้องอุ๋งอิง
นะครับผม
แมน
อืม
ไปถ่ายเอ็มวีอยู่เครื่องในบางหันน่ะ
ไปถ่ายแมนครับไปถ่ายเอ็มวีเครื่องได้เลยนะครับผมสดๆร้อนๆเลยอ่าใน
แมน บางหัน อ่า ก่อนก่อนหน้าที่เราสิมานี่
แม่ครับเพลงของน้องอุ๋งอิงนั่นก็คืออ่าเพลงอ่ายังก่อน
แมน อ่า อีหยังอีหลาน้อย อีหยังก่อน
เปิดเบิ่งกันนะ
เอิ้นหาอีหลาน้อยบ่
เออแม่นครับผม
<laughs> และนั่นก็คือเพลง
เอิ้นฮักนางเอกน้อย
แม่นแล้วครับผม
นะครับผมเพลงนี้เฮ็ด เอ็ม วี ใหม่สุดๆร้อนเลยหลายคนเลยครับบ่ว่าสิเป็นน้องชู้ใจก็ไปร่วมเด้
แม่น อืม แม่น
อืม
น้องเอมมี่ก็ไป
เอมมี่ก็ไปโอ้หลายคนหลายคนหลายคนแล้วครับพี่น้อง
อ่าหลายคนหลายคนครับ
บอกเลยว่าเพลงนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเพลงที่สร้างสรรค์ผลมาม่วน
ม่วนครับ
นะครับผมโอ้สุดยอดอีหลี
ฟังแล้ว ฟังแล้วม่วน
แม่นครับผมเพลงของน้องอุ๋งอิงนี่สิปล่อยในเร็วๆนี้นะครับผมแต่ว่าปล่อยก่อนบอสโจนะครับผมปล่อยก่อนบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ
ม่วน ครับผม แม่น เพราะว่าเอมมี่น่ะถ่ายถ่ายแล้วแล้ว
แม่นครับ เอ็มวีนี่ถ่ายแล้วแล้วแล้วก็
ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว เหลือ
อ่าเพลงก็เฮ็ดแล้วแล้ว
กระบวนการการตัดต่อ
แม่นครับผมเพลง
อะไร ทำให้มันเสร็จนะครับผมฤกษ์งามยามดี
แม่นครับ
ปล่อยเหลือมือปล่อยเพลงบัดนี้
แม่นครับผมอ่ะพี่น้องครับจังไหนก็ฝากติดตามฝากติดตามน้ำแน่ครับพี่น้องบ่นว่าสิเป็นเพลง
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอาย
และอีกหนึ่งเพลง
และอีกหนึ่งเพลงก็คือ
เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับผม
ครับผม
ของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับผมโอ้สุดยอดอีหลีนะครับผมค่ายลำเพลินของเฮาสร้างสรรค์ผลงานของเฮาออกมานี่เพื่อที่จะให้แฟนเพลงนี้ได้รับชมกันครับพี่น้องครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องมื้อนี้สิเป็นจังไดและนะครับผมหน้างานจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมพี่น้องทาง
แม่นแล้วครับ แม่น ครับ ครับผม ครับผม
Facebook ของอีสานออนทัวร์นะครับผม
ครับผม
ว่าจะเป็นทางช่องทางอีสานออนทัวร์ไม่ว่าสิเป็นทางผู้ลงบุรพานะครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่เปิดโอกาสนะครับผมในการประดุกคุยของเฮาได้นะครับผมใส่ซื่อนี่เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเพื่อที่จะนะครับผมนำเสนอผลงานด้านหน้าอ่า ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่กำลังสิเกิดขึ้นนะครับผมครับสำหรับวันนี้กับสวัสดีครับ